สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ณเดชน์โหดีใจจังเลยค่ะวันนี้
สวัสดีครับสวัสดีครับ เนาะก็ตอนนี้เราอยู่ที่บริษัท World Star นะครับ
<laughs> ค่ะ
ก็อันนี้เป็นน้องลิช่านะฮะน้องลิช่าก็เป็นดาราเนาะน้องเป็นดาราแสดงหนังมาหลายเรื่องเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ก็มาเป็น
ผู้ที่แบบว่าแนะนำแล้วก็คอยแบบว่าให้การแนะนำช่วยเหลือนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ทำธุรกิจหรือว่าผู้ที่สนใจสินค้านะคะก็ถ้าใครอยากจะได้ข้อมูลดีๆนะคะก็สามารถแวะมาได้ที่
อืม อืม
World Star ค่ะก็จะมีน้องๆนะคะหรือว่าลิช่านะคะคอยให้ข้อมูลอยู่ค่ะ
เนาะก็เราโชคดีมากๆเลยเพราะว่าวันนี้น้องก็จะรู้เรื่องราวของผลิตภัณฑ์มากมายเลยเพราะว่าเป็นเหมือนจะเป็นเจ้าหน้าที่ของบริษัทด้วยใช่ไหมครับคราวนี้อยากจะบอกแบบนี้ฮะในแต่ละวันเนี่ยเราเห็นไหมครับว่าเพื่อนๆเราเนี่ยนักธุรกิจทั่วไปเนี่ยเข้ามาในบริษัทเนี่ยแล้วขนของออกไปเยอะมากชาเนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช่เห็นจากรูปเนาะเยอะแยะเลยนะคะ
ใช่แต่พี่ไม่ได้มาทุกวันนะชาเป็นยังไงบ้างในแต่ละวันเนี่ยบรรยากาศเป็นยังไงบ้างครับ
คือแต่ละสัปดาห์ที่อยู่มาค่ะค่อนข้างหลายสัปดาห์แล้วก็จะเจอพี่ณเดชน์นะคะแล้วก็พี่ๆท่านผู้นำหลายท่านเลยนะคะที่จะแบบว่าแวะกันเข้ามานะคะไม่ว่าจะพาสมาชิกเข้ามานะคะแล้วก็มารับสินค้าไปขายบางทีหนูนั่งดูอยู่นะคะแบบเอ้ยพี่ๆเขามาอีกแล้วแต่ว่าบางทีไม่ได้พาสมาชิกมาแต่ว่าหอบของกลับไปค่ะไม่ว่าจะเป็นสินค้านะคะเราก็ได้มาทำความรู้จักกันแล้วก็ถามว่าทำไมถึงแบบนำสินค้าไปเยอะก็คือเราขายที่อื่นด้วยนะคะมีสมาชิกด้วยนะคะมีคนสนใจด้วยช่องทางการขายเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบค่ะแต่ว่าต้องติดต่อผ่านท่านสมาชิกหรือว่าท่านผู้นำของบริษัทเท่านั้นนะคะแล้วสินค้าทำไมถึงแบบตามรูปค่ะไม่ว่าจะเป็นคลิปคอนเทนต์ TikTok หรือว่ารูปภาพที่ทุกๆท่านเคยเห็นอยู่นะคะใน Facebook ของท่านผู้นำทั้งหลายว่าทำไมเขาถึงหิ้วของกันทุกวันเดี๋ยวเอาถุงมาแล้วเป็นกองๆเลยสร้างภาพหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าอันนี้การันตีเลยนะคะแบบว่าคือไม่มีการสร้างภาพเพราะว่ามาสั่งออเดอร์จริงนะคะเห็นเอกสารจริงด้านหลังมีมาตรวจสอบได้เลยนะคะแวะมาที่นี่เลยค่ะคลอง7นะคะตรวจสอบได้ออฟฟิศตรวจสอบได้นะคะ World Star Thailand นะคะอยู่คลอง7นะคะก็สามารถมาดูได้เพราะว่าที่นี่เราทำงานกันทุกวันนะคะแล้วก็มีผู้นำหรือว่าท่านสมาชิกนักธุรกิจอิสระเนี่ยค่ะมาที่นี่ทุกวันแล้วก็หิ้วของกลับไปทุกวันค่ะ
นี่แหละครับชาก็จะบอกว่าทีมงานของพี่เนี่ยซื้อของไปเยอะมากเลยคราวนี้เมื่อเราเจอสาวๆแล้วเนี่ยตัวนิลีนเนี่ยเป็นตัวดีท็อกเลือดเดี๋ยวให้น้องอธิบายให้ฟังเนาะคราวนี้มันเกี่ยวกับเรื่องของความสวยเพื่อนๆหลายคนบอกว่าเอ้ยสวยขึ้นเยอะเลยแล้วก็ผิวพรรณดีขึ้นหุ่นดีขึ้น
ใช่ค่ะ ค่ะ อืม
อยากให้ชาแนะนำนิดนึงว่าคุณสมบัติของมันเลยเนี่ยมันช่วยแบบไหนฮะมันดียังไงนะฮะชาอ่ะลองบอกลองชมนี้ฮะ
ค่ะ อืม ค่ะก็หลายคนคงเห็นอยู่แล้วนะคะว่าบริษัทประมาณเนี้ยค่ะจริงๆอ่ะเรามาทำธุรกิจกันอ่ะอันดับแรกเลยอ่ะเราคิดถึงเรื่องเงินใช่แต่ว่าสินค้าเนี่ยต้องมาอันดับหนึ่งนะคะเพราะว่าถ้าบริโภคแล้วไม่เห็นผลจริงเนี่ยยังไงก็ขายไม่ได้
ใช่
แล้วที่นี่การันตีเลยค่ะเพราะว่านอกจากที่มีผลิตภัณฑ์ดีแล้ว ออกมานะคะ เปิดบริษัทในช่วงต้นๆเนี่ยออกมาถึง 9 ตัว ซึ่งไม่มีที่ไหนทำนะคะ ส่วนใหญ่เขาจะออกมาทีละตัว 2 ตัวนะคะ และที่นี่ออกมาถึง 9 ตัวแล้วนะคะ และที่สำคัญเลยเป็นที่เดียวที่แรกที่สามารถไปดูโรงงานและแลบห้องวิจัยและก็โรงงานการผลิตได้นะคะ ที่แรกที่เดียวเลย รวมไปถึงมาที่ออฟฟิศนี่ก็จะเห็นสินค้ามากมายเลยนะคะ ซึ่งตัวแรกที่ทาง World Star Thailand นะคะ ได้ผลิตขึ้นมาก็จะเป็นตัวนิรีนนะคะ จะมีทั้งหมด 4 กล่องด้วยกันนะคะ แต่ว่าเป็นชื่อเดียวกันนิรีนก็คือจะเป็นดีท็อกตามกรุ๊ปเลือดค่ะ ตามกรุ๊ปเลือดก็คือจะมี O A B แล้วก็ AB 4 กรุ๊ปเลือดที่ทุกคนรู้จักกันดี และทุกคนก็จะมีกรุ๊ปเลือดเป็นของตัวเองนะคะ สรรพคุณหรือว่าข้อดีเนี่ยก็คือเป็นอาหารเสริมที่เป็น ในทำนองของโภชนาเภสัชค่ะ นั่นก็คืออาหารเสริมเชิงยานะคะ แต่ไม่ใช่ยา แล้วก็ไม่ใช่อาหารเสริมทั่วไปที่กินแล้วมันไร้สาระแล้วแบบว่าต้องขับออกนะคะ แล้วก็ต้องมีการหยุดพัก คือเป็นอาหารเสริมโภชนาเภสัชเชิงยาอย่างเงี้ย คือสามารถทานเป็นอาหารได้ ทานต่อเนื่องไปได้ตลอดค่ะ แล้วทำไมถึงต้องทำเป็นแบบกรุ๊ปเลือดนะคะ เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยสุขภาพแต่ละคนไม่เหมือนกันบางทีเราอาจจะแบบเป็นภูมิแพ้เหมือนกันใช่ไหมคะ ที่เป็นภูมิแพ้เป็นภูมิแพ้ แต่เราอาจจะแบบหนูอาจจะแบบกรุ๊ปโอมีเรื่องของท้องอืดท้องเฟ้ออาหารไม่ย่อย พี่ณเดชน์อาจจะเป็นภูมิแพ้เหมือนกัน แต่อาจจะเป็นเลือดกรุ๊ปบีย่อยแป้งยากอ้วนง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่อาจจะมีโรคอื่นๆที่มันแตกต่างกันไป ฉะนั้นนะคะ การที่เรารู้จักกรุ๊ปเลือดตัวเอง รู้จักอาการและโรคพื้นฐานของตัวเองค่ะ เราก็จะทานอาหารเสริมได้ถูกกรุ๊ป แต่ถ้าใครที่ไม่รู้หรือว่าเอ๊ะอยากจะลองทานกรุ๊ปอื่นได้ ก็ไม่เป็นอันตรายนะคะ เพราะว่าแต่ละสารสกัดเนี่ยคือเป็นทั้งสมุนไพรเป็นสารสกัดจากผลไม้อะไรต่างๆนะคะ เป็นสารสกัดที่คัดสรรแล้วนะคะ โดยโรงงานผลิตเซนนะคะ ก็คัดสรรสารสกัดมาอย่างดีเกรดพรีเมียมทั้งหมด แล้วก็ผลิตแบบระดับ high-end เท่านั้นนะคะ ก็คือยอดการผลิตเนี่ย มากกว่า 5,000 แบรนด์ สามารถติดตามมาดูข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ส่วนผลิตภัณฑ์เนี่ยก็อย่างที่บอกมี 4 กรุ๊ปค่ะ ดูแลสุขภาพให้ตรงตามกรุ๊ปเลือด พอเราพูดถึงดีท็อกเราจะเข้าใจเรื่องของการแบบขับถ่ายอย่างเดียวใช่ไหมคะ แต่ดีท็อกเนี่ยหลายคนไม่รู้ว่าเรื่องของหลอดเลือดนะคะ ถ้าไขมันอุดตันหลอดเลือดเส้นเลือดมากๆ มันก็จะเป็น stroke เป็นโรคนู้นโรคนี้ได้มากเลยค่ะ จริงๆการดีท็อกควรดีท็อกระบบองค์รวมทั้งร่างกายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นเลือดหลอดเลือด ระบบขับถ่ายนะคะ แล้วก็อวัยวะต่างๆ เช่นตับสำคัญมาก เวลาเราทานยาค่ะ
ครับ
ทานยามากๆ ทานอาหารเสริมที่แบบไร้สาระ
อื
<laughs> ไร้สาระมากๆอย่างเงี้ยค่ะ
ม
แล้วมันสะสมเสร็จปุ๊บพอตับเราแบบว่าไม่สะอาดนะคะ แล้วก็ผลิตฮอร์โมนกลูตาไทโอนไม่เพียงพอ เราก็จะผิวเสื่อมโทรมลงไป คนก็จะคิดว่ากลูตาไทโอนเนี่ยต้องไปกินยาหรือว่าไปฉีดอย่างเดียว จริงๆตับเราผลิตฮอร์โมนชื่อนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากขาวโดยธรรมชาติ เราต้องทำให้ตับของเราเนี่ยสะอาดโดยการดีท็อกค่ะ และดีท็อกองค์รวมแบบนี้นะคะ ก็คือดีท็อกทั้งหลอดเลือดเส้นเลือดลำไส้นะคะ แล้วก็ตับอวัยวะทุกส่วนเลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะกับนิรีนค่ะดีท็อกตามกรุ๊ปเลือดค่ะ
โอ้โฮท่านผู้ชมฮะละเอียดมากๆเลยนะฮะนี่คือสิ่งที่เราอยากรับรู้นะฮะว่ามันเป็นยังไงบ้างเนาะเพราะตามกรุ๊ปเลือดแล้วอย่างชาพูดมาเนี่ยเราเห็นภาพชัดเลยนะว่าบางคนเนี่ยไปกิน
ค่ะ
ไปกินเคมีอะไรพวกเนี้ยเนาะก็อาจจะตกค้างได้เพราะฉะนั้นตอนนี้คนป่วยกันเยอะมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
เมื่อกี้ลิชาพูดคำหนึ่งบอกว่าของเราเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ทั้งหมด9ตัวแล้วเนี่ยเท่าที่รู้มาเนี่ยที่เซนเนี่ยเราจะต้องผลิตครั้งหนึ่งเนี่ยต้องเยอะใช่ไหมฮะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมี
ค่ะ ใช่ค่ะ
FIR เขาบอกว่าในแต่ละชนิดเนี่ยต้องใช้เงินประมาณ2ล้านบาท
ค่ะ
ต่อหนึ่งตัวหนึ่งชนิด
ก็คืออย่างที่บอกว่าสารสกัดของเราเป็นเกรดพรีเมียมและการผลิตเป็นระดับ
อ่าฮะ ครับ
high-end ก็แปลว่าถ้าคนที่แบบว่าอ่ะผลิตอาหารเสริมที่เกรดแบบค่อนข้างคุณภาพต่ำหน่อยอย่างเงี้ยค่ะหรือว่างบน้อยไม่ใช่ว่ามาผลิตที่เราไม่ได้นะเราก็ให้ผลิตแล้วเราก็มีบริการให้กับทุกคนทุกกลุ่มนะคะแต่ว่าด้วยความที่พอ สารสกัดเรามันมีราคาที่ค่อนข้างสูงการผลิตที่แบบต้นทุนสูงอะค่ะเพราะฉะนั้นจำนวนการผลิตและงบมันก็จะสูงตามด้วยเพราะฉะนั้นเราก็เลยจะแบบว่าผลิตเป็นจำนวนที่เยอะซะส่วนใหญ่ค่ะ
อืมจากพี่อยู่วงการนี้มาเนี่ยพี่ก็ยังไม่เห็นนะว่าบริษัทที่เปิดตัวตอนแรกเนี่ยมีสินค้าทั้งหมด 9 ชนิด
ใช่ค่ะหนูก็ไม่เคยเจอ
แล้วก็เป็นที่แบบพรีเมียมด้วยเนาะโอ้เจ๋งมากเลยเนาะอ่ะอาชาอย่างนั้นตัวนี้อ่ะพี่เข้าใจแล้วเนาะอันนี้ความสวยความงามตามกรุ๊ปเลือดเนาะ
ใช่ค่ะ